อู้คาดเข็มขัดดีกว่า เดี๋ยวไม่ปลอดภัยนะครับพี่ เนี่ย แน่นเชียว เข็มขัดเห็นไหม เพื่อความ safety อะนะ อืม เราก็ต้องรัดเข็มขัดให้แน่นหนานะครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ เพิ่งเสร็จงานนะครับ วันนี้ หัวเราะอะไรครับพี่เอ๊ะ พี่เอ๊ะรัดเข็มขัดหรือยังครับ
อะไร
รัดด้วยนะครับ อืม ต้องประชดขนาดนี้เลยเหรอ ครับผมก็วันนี้ ทำงานเสร็จเร็วจังเลยไม่คุ้นเลย คิดถึงเลยอยากเจอ เฮ้ย ตกใจหมดเลย หน้าเหลืองเลยครับพี่เอ๊ะ ทรงผมเหรอครับทรงนี้ปะ <laughs> ทรงนี้ปะ ที่ขัดใจอะครับ ไม่น่ารักเหรอไม่คิ้วเลยเหรอ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวให้เลือกระหว่างทรงนี้กับทรงเอ่อ หมูหยอง เลือกทรงไหนดีครับ ทุกคนกดหนึ่งทรงหมูหยอง กดสองทรงกลาครอบครับ เฮ้ยก็น่ารักดีออก คนเรา คนเราต้องเปิดใจนะครับ เนี่ย โอเค หนึ่งหรือสองครับ แจกกลางเลยแล้วกัน เออ นี่เลย เออ ก็ ก็ ก็ใส่หมวกแล้วกัน ทำผมแสกกลางมี ต้องเพราะว่าต้องทำงานครับไม่ใช่อยู่ๆก็ตัดเองนะครับ ใครจะอยู่ๆตัดผมทรงแสกกลางล่ะครับ ทรง <laughs> ทรงกระครอบ ต้องทำงานครับ เฮ้ ว่าจะแวะ อยากแวะไปนี่หน่อยอะครับ เอ็มโคเทีย เราผ่านไหมครับพี่เอ๊ะ
อ่าใช่ครับ
ผ่านเอ็มโคเทียเหรอครับ วนสักรอบหนึ่งนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ทำเพื่อเราขนาดนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ อู้ เฮ้ยเราอยู่เอ็มคอเทียจริงๆด้วย เลี้ยวเลยครับพี่เอเลี้ยวเลยครับ
ออกอะไรอ่ะสามเอ็มอ่ะสาม
คาด belt แล้ว ปลอดภัยมาก เดี๋ยวลองจะดูนะครับว่า จะอลังการ ขนาดไหน ฝีมือนุช วันนี้ทำงานหนักไหมครับ กลับบ้านเนาะกลับบ้าน เราก็ เดี๋ยวค่อยกลับ เอออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ดีไหม I love you I love you How to ใช่ป่ะ How to ครับ วันนี้ทำงาน ครับ ทำงานหนักสู้ๆครับ น้องขับรถทั้งวันนะพรุ่งนี้ทำงานขอนแก่นสวยงาม พรุ่งนี้ขับรถไปขอนแก่นเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ รีขอ react แบบเล่นใหญ่รัชดาลัยครับ สัมภาษณ์ว่าถ้าเมื่อไหร่ไลฟ์มีเวลาจะดูแน่นอนตอนนี้ผลิตโชคคงมีเวลา ไลฟ์แค่บนรถตู้จริงๆลองให้ ก็บางทีทำงานแล้วแบบมันไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าจริงๆลูกค้าเขายัง ไม่ให้เปิดเผยใช่ไหมครับ ก็เลยแบบบางบางทีก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าวันนี้ทำงานทำทำงานที่ไหน แล้วก็ทำอะไรอะไรครับ เพราะมันยังเป็นความลับ โปรโมทเพลงให้พี่หนุ่มครับแต่ว่าเขียนเขียนชื่อเรื่องผิดครับ จริงๆมันคือเรื่องของเรื่องเกาหลีที่เราร้องอ่ะ I Love to Kill อ่ะ
หนุ่มเลย
อรรถพรไง
ฮัลโหล
เป็นเรื่องเอ่อ รักซ่อนแค้นนะครับก็ถ่ายมานานแล้วมีพี่ไอซ์ศรัณยูเล่นด้วยไงก็ฝากด้วยนะครับไปดู เอ่อ ละครที่พี่ไอซ์เล่นนะครับ อืมฝาก ด้วยผู้กำกับเก่งมากเลย
ไม่นะผมมองดูจริงๆแล้วอันนี้ผมคิดเองนะไม่คุยกับน้อง
ผู้กำกับ
ถ้าเป็นเพลงฝึกหัดคือ ตอน
ชื่อพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มอรรถพร
จะได้ยิน ว่าให้น้องหัดเล่นเฉยๆนะเพราะว่า คือร้องเพลงที่มีอะไร เขาเล็งเป้าของ เขา
I love to kill นี่เพลงร้องไงนะช้ำเท่าไร
ว่า
เจ็บช้ำเท่าไร ปวดร้าวเพียงใด จะยอมรับมัน
ครับผม
แต่สุดท้ายเมื่อฉันเจ็บช้ำทุกคืนวัน
อ่า ทำไลฟ์อยู่
ก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจ
น้องมันไลฟ์ อยู่ อืม
จากคนที่เคยเข้มแข็งกว่าใคร
อื
กลายเป็นคน
ม เอาอย่างนั้นไปก่อนได้ไหมล่ะแต่ว่า
นอนไว้ เดียวดาย ก็เพราะเธอคนเดียว
ได้ได้ได้ครับ ครับผมครับครับผม
ทำให้ฉันเป็นคนนี้ ลองก็เก็บถูกครับ เฮียอ่านเมนนูเชสน่ารักจังเห็น แอล อี ดี แล้วขอ reaction ด้วยนะครับเพราะมากวันนี้เลิกกันเร็วเย้ วันนี้เลิกกันแล้ว ยังก็มารักแค่ยอมอดทนทุกคืนวัน ก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจ เออใช่ บอกให้ออกกำลังกายด้วย นี่ไม่ได้ออกเลย ลงทุนเป็นเคยาคือยูเยี่ยมทีนคาชาครับ เฮียหนูรอฟังผู้สาวคาเลาะอยู่โอ้ย One last cry สักท่อนได้ไหมครับ One last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Stop living a lie. I know I gotta be strong, 'cause round here life goes on and on and on. Ooh, I'm gonna dry my eyes, but I him. พร้อมไหมครับ หน้าช้ำแล้วครับ หน้าไม่ช้ำเลยครับ หน้าโทรมครับ เออ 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 เดี๋ยวจะไปหาหมอสิวนะครับ Tell me how am I supposed to live without you? I know that I've been loving you so long. And how am I supposed to live without you? How am I supposed to carry on when all that I've been living for is gone? วันนี้ดูปิด
บินมาพอดีเลย
อะไรครับ
บินมาพอดีเลย
บินไหนอะ
ค่าลิขสิทธิ์
<laughs> ดูป่องบอกว่าบินค่าลิขสิทธิ์มานะครับ เราไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์สองเพลงนี้นะครับ โอ้ my god ตกใจหมดเลย
ลองเล่นกันแล้วเนาะ
I don't wanna know the price I'm gonna pay for dreaming. ก็ดีนะ ผมทรงเนี่ย To the one in the big city. เฮ้ย โย่อ่ะ ขอเพลงมาเลยครับ วันนี้อยากร้องเพลงเลย
แหม่
ครับ ขอแรป เจ ซี ที่ร้องกับ M M อะไรอะ
เอมี่
เอมมี่เหรอ เออเนื้อมีไหม ลืม ขอให้ พี เอฟ ซี นะครับทุกคนนะครับตั้งใจสอบให้ได้นะครับ อืม ก็ขอให้ทำข้อสอบให้ได้ถ้าไม่ได้ก็
ออก
ขอให้เดาให้ถูก ครับ
เดี๋ยวพี่ลงปากซอยนะ
เอาตอนไหน เอาตอนเอ็มอะ
อ่าดูรถไฟฟ้าฮะ
ไปเอ็มไม่เหรอ ไปไปเอ็มพอยัง
ไม่ใช่
ผมผ่าน
ผ่านเฉยๆที่จะลง
ได้เลยเนาะ
ขึ้นรถไฟฟ้า
น้องน้องทิ้งนี่ใช่ไหม
จัดให้ครับ
ทิ้งยังไงล่ะคุยงานไหม
น้องน้องไปไหน
คุยงานไหมคุยงาน
แล้วแล้วนัดที่ไหนอะพี่
คุยงานใครล่ะ ชิดลม
นั่น
ที่เซ็นทรัลเลยเหรอ
อ่าร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
สองคน หรือว่ามี
พรุ่งนี้กี่โมง
ผู้ช่วยเขา
ผู้ช่วยเขาอ๋อพี่มาป่ะพี่กบมาป่ะ มาด้วยอ่ะแล้ว โอเคนะ
ได้ได้สบายมาก
กี่โมง
พรุ่งนี้เหรอ เดี๋ยว
งั้นละ
อันมาจะ ลืมนะครับ
ให้ตังค์ไปด้วย
ถ้าเกิดใครที่
น้ำมันระหว่าง
จ้ะ
เอ่อเรียนจบแล้ว ก็ก็ก็ดี
ก็ผ่านนี่ปุ๊บเลี้ยวซ้ายแล้วก็ลงนี่
ก็ดี
นี่เขาดูอะไร
ดูจอ
ไอ้จอ แอล อี ดี เหรอ
เออ
เก็ตทวา
เราจะจอดรถแล้วก็เดินลงมา โอ้ my god
Oh my
ไม่น่าจะได้
ฮะ
god
น่าจะได้เนาะ
ได
รู้สึก้ว่ามากันเต็มเลย
คนเยอะเหรอ
เยอะ
ที่ไหนครับ
ป้ายเอ็มอันเนี้ยป้ายแอล
ได้
อี ดี เนี่ย
เหรอเหรอเหรอ แต่ว่าเดี๋ยวรถก็คงน่าจะติดไหมพี่
เอ้ยแล้วก็
เราจะได้ดูนิดหน่อย
ดูนิดนึง
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ
อยู่มุมไหนอ่ะ
ฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีก
ไม่งั้นเรา
ต่อไป
มันอยู่มุมไหนเนี่ย
ไหนไหนไหน
วนขึ้นเลย มุมไหนวะ
ต้องอยู่ข้างหน้าพี่
ข้างหน้า
ใช่
หน้าพี่เอ๊ะ
มันอยู่ข้างหน้า
ถนนเนี่ยเหรอ
ริมถนนใช่ ถึงแล้ว แต่ฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไป
เห็นใครก็
โอ้
บัง
ลมลงนี่แล้ว
ไม่ได้ซ้ายเลี้ยวซ้ายไปไหน
ข้างหลังบ้านเลย
ไหนเอ้ย
อยู่เลนกลาง
มันต้องเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เราจะชะลอ
เราจะชะลอ
ชะลอ
วันนี้ตอนนี้เราถึงอัมกาเทียแล้วนะครับ เราก็ไม่เห็นเลย
หาไม่เจอนี่ไง
แล้วลง
มาแล้วเหรอ
นี่ไง
มามาพอดีเหรอ
ลงแล้ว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 จอดเลยนะเจอกัน
บาย
เปิดสิ
นี่ไง เอานั่งเลย
ปิดแล้วครับ
มองขึ้นมาอย่างนี้
ไหน
นี่มองมองลอดขึ้นไปนี่
เอ๊ะ
นี่นี่
ไหน
นี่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  นี่นี่นี่เห็นป่ะ บนนั้นน่ะนั่นน่ะน่ะโค้งโค้งกันน่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อ
ที่โค้งครอบรอบรอบตึก
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นไหม
นี่นี่
โค้งอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โค้งโค้งฟืบ
อ๋อ รอรอเอ็มวีมาก่อน
เอามีมาก่อน
อ๋อไม่ไม่ได้เราต้องไปเลย
ถ้าเรารอ เอ็ม วี เราก็จะได้ไปสาม
เห็นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เห็น เอ็ม วี ดูใหม่ อึบอึบอึบ ไหน เฮ้ยเว้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมาพอดีใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ต้องวิ่ง
เจอนุชด้วยอ่ะ
เดินด้วย
โอเค ทุกคนครับเดี๋ยวผลิตโชคต้องขอตัวไป ก่อนนะ และเดี๋ยวจะมาไลฟ์หาใหม่นะครับขอบคุณมากสำหรับทุกๆอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อ บาย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ ดูนะ บาย